ูนิตวันบทที่ 1, นึ่งยูนิตวันบทที่ 1, นึ่งรูเลไม้บรรทัดพ e นซิลดินสอชาร์พิเนอร์กับเราดินสอเอลเลเซอร์ยางลบ p e n ซิลคัลเลสีไม้เพนปากกาซิเซอร์กันไกลกลู e กาบัตเตอร์ฟผีเสื้อสตรอเบอร์รี่สตรอเบอร์รี่เบสบอลเบสบอลจิลาฟีราฟ ดอฟฝีดโลมาแอปเปิ้ลแอปเปิ้ปปลวอลเล่บอลวอลเล่บอลบาน,นาน่ากล้วยคอโคไดจระเข้ชนิดชนิดแอนิมอลสัตว์ฟรุตผลไม้สปอร์ตกีฬา Can I have a ruler please ได้โปรดฉันต้องการไม้บรรทัด Yes, here you are. ได้เลยนี่สำหรับคุณ Thank you ขอบคุณ You're welcome ด้วยความยินดี What can you see? คุณเห็นอะไร right. Look at the pictures. and a n swer the questions. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Some children are reading. เด็กๆบางคนกำลังอา่าน Where are they? พวกเขาอยู่ที่ไหน Some c h i l d r e n are playing football. เด็กๆบางคนกำลังเล่นฟุตบอล Some students are in the classroom. นักเรียนบางคนอยู่ในห้องเรียน What subject have they got? พวกเขาเรียนวิชาอะไร How many students are there in the computer room? มีนักเรียนจำนวนเท่าไหร่ในห้องคอมพิวเตอร์ Some students are going home. นักเรียนบางคนกำลังกลับบ้าน What time is it? เวลาเท่าไหร่ assembly การชุมนุมย u n ฟอร์มเครื่องแบบ playtime เ,เวลาเล่นเวลาว่าง history ประวัติศาสตร์ geography ภูมิศาสตร์อ IT เทคโนโลยีสารสนเทศอ f ฟ i c e สำนักงาน what has Lisa got on Thursday afternoon Lisa ทำอะไรบ่ายวันพฤหัสบดี she has got math and history เธอเรียนคณิตศาสตร์และประวัติศาสตร์ what has Jack got on Tuesday morning แจ็กทำอรไรเช้าวันังคาร He has got geography and music เขาเรียนภูมิศาสและดนตรี Han Lisa got a class at a quarter past ten Lisa มีเรียนตอนเวลา10น15นาทีไหม No she hasn't ไม่มี It is pre-time มันเป็นเวลาว่าง Have you got a class at 1 pm คุณมีเรียนไหมเวลา1นากา yes i have ใช่ฉันมี no i have n ไม่ฉันไม่มี has he got history on Tuesday morning เขามีเรียนประวัติศาสตร์เช้าวันอังคารไหม yes he has ใช่เขามี no he has ไม่เขาไม่มี can i ask you some questions ฉันสามารถถามคุณสักคำถามได้ไหม yes of course ได้เลย what have you got on Wednesday morning คุณทำอะไรเช้าวันพุธ i've got history and maths ฉันมีเรียนประวัติศาสตร์และคณิตศาสตร์โค้ดเส้อโค้พูดออนสงส่ฟินิชจบเสร็จสิ้นเลิกบายคาโดยรถยนต์บายบัสโดยรถบัสบายเทรนโดยรถไฟเอาไว้สม่ำเสมอ Sometimes บางครั้ง Never ไม่เคย I always walk to school ฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอ I never go to school by bus or by car. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสหรือโดยรถยนต์ I sometimes go to school by bus and sometimes by car. บางครั้งฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครั้งโดยรถยนต์ I never go to school by car or walk to school. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถไฟหรือเดินไปโรงเรียน I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ I never walk to school. ฉันไม่เคยเดินไปโรงเรียน How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I sometimes walk to school. บางครั้งฉันเดินไปโรงเรียน How does your mother go to supermarket? คุณแม่ของคุณไปตลาดอย่างไร She g o by car. เธอไปโดยรถยนต์ do the students go to school by train เด็กๆไปโรงเรียนโดยรถไฟใช่ไหม no they don't ไม่ใช่ they never go by train พวกเขาไม่เคยไปโดยรถไฟ does Ken go to school by bicycle Ken ไปโรงเรียนโดยรถจักรยานใช่ไหม yes he does ใช่แล้ว he always go by bicycle เขาไปโดยรถจักรยาน how do the teachers go to school คุณครูทั้งหลายไปโรงเรียนอย่างไร they go by bus พวกเขาไปโดยรถบัส do you come to school by bus คุณมาโรงเรียนโดยรถบัสใช่ไหม No, I don't. ไม่ใช่ Yes, I do. ใช่แล้ว Thank you very much.